นี่คือร้านอรุณีลูกชิ้นปลาอำเภอเมืองศรีสะเกษ
เอาผัดไทย ใส่ห่อ
นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาอรุณีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับร้านนี้ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษซึ่งไม่ห่างไกลจากสถานีรถไฟศรีสะเกษเท่าไหร่นะครับ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ถนนขุขันธ์นะครับอยู่ใกล้ๆกับ อ่าขุขันธ์ถนนขุขันธ์ซอยสี่นะครับร้านอรุณีนะอรุณีลูกชิ้นปลานะครับ นี่ครับเมนูก็จะมีต้มยำมีอะไรเยอะแยะทีเดียวครับ น่ากินทีเดียวนะครับคุณผู้ชม นี่ก็คือภายในบริเวณ ร้านนะครับที่มี ลูกค้ามานั่งรับประทานเยอะทีเดียวนะครับที่ร้านอรุณีลูกชิ้นปลาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ร้านตกแต่งได้สวยงามเป็น คลาสสิกนะครับสไตล์โบราณทีเดียวนะครับร้านอรุณีลูกชิ้นปลาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก๋วยเตี๋ยวปลาร้าน อรุณีลูกชิ้นปลานะครับมีเขามีผักเป็นกับแก้มด้วยนะครับนี่ครับคุณผู้ชมมีถั่วฝักยาวมีถั่วงอกนะครับแล้วก็จะมี ใบแมงลักนะครับแล้วก็พริกสดนะครับคุณผู้ชม